คุณคิดว่าเราซื้อคอร์สเรียนต่างๆไปทำไม คิดว่าเราอยากได้เทคนิคหรืออยากทำเป็นหรือ ไม่ใช่เลยคุณกำลังซื้อความหวังอยู่ต่างหากล่ะ เราไม่ได้ซื้อเทคนิค เราไม่ได้ซื้อสูตรลับ เราไม่ได้ซื้อคาถารวย เราซื้อความหวังอยู่ต่างหาก หวังว่าเรียนเสร็จแล้วชีวิตจะดีขึ้น หวังว่าเรียนเสร็จแล้วจะเอาคืนตลาดได้ หวังว่าจะได้กลับมาร้อยเท่าพันเท่า หวังว่าเงินที่เสียไปมันจะพาเราไปรอดสักที คุณลืมไปไหมว่าคุณอยากจะซื้อมันจริงๆ เพราะอะไร นี่เป็นสิ่งที่หลายๆ คนเขาไม่บอกคุณหรอก เพราะอะไรนะเหรอก็เพราะเขาได้เงินคุณแล้ว ชีวิตคุณจะพังจะรอดมันไม่เกี่ยวอะไรกับเขาอีกต่อไป แต่ผมพูดได้เพราะผมเคยยืนอยู่ในจุดเดียวกับคุณ ผมไม่ได้เป็นคนดีเสริฐประเสริฐศรี ผมแค่เข้าใจในวันที่ทุกคนแบกความหวังความฝัน อยากจะหาทางออกของชีวิตมันรู้สึกอย่างไร เพราะผมเคยเป็นเหมือนทุกคน วันที่ไม่มีจะกินวันที่ไม่รู้ว่าจะพึ่งใคร เคยต้องนั่งถามตัวเองว่ากูจะทำยังไงต่อดีวะ และผมรู้ว่าความหวังของคนที่ไม่มีทางเลือก มันหนักขนาดไหน มันทำให้ผมอยากออกมาเล่า เพื่อให้ทุกคนเข้าใจเรื่องนี้ ฟังผมดีๆนะ ความหวังไม่ผิด แต่ความคาดหวังผิดๆนั่นแหละที่ฆ่าคนในตลาดไปเป็นหมื่น เพราะหลายคนเชื่อว่า จ่ายเงินเรียนได้เทคนิครวย แต่ถ้ามันง่ายขนาดนั้น ใครมาขายผมว่าจ่ายล้านเดียวแล้วรวยทันที ผมเอาเงิน10 ล้านไปยื่นให้ด้วยซ้ำ เพราะมันคุ้ม แต่ในโลกความเป็นจริงมันไม่ง่ายแบบนั้น มันโหดกว่านั้นเยอะ เทคนิคมันแชร์กันได้ ผมแชร์ให้จบเลยภายใน 15 นาทีผมก็ทำได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสำเร็จแม้ใช้เทคนิคเดียวกันถูกไหม ที่สำคัญ วิธีคิดมันยัดใส่หัวกันไม่ได้ภายใน 15 นาที สิ่งที่เรากำลังตามหาในการจ่ายเงินเรียน จริงๆ แล้วแก่นของมันคือ เราต้องการรู้วิธีคิดของเขาว่าเขาคิดยังไง เราต้องการรู้ว่าเขาทำแบบไหน เราต้องการรู้ว่าเขาจะตัดสินใจยังไง อยู่กับเขาในสถานการณ์แบบตอนนั้นเลย แล้วถ้าเขาทำไม่ได้ขาดทุนเขามีวิธีที่จะดีลกับตัวเองอย่างไร นั่นต่างหากคือแก่นที่คุณต้องเข้าไปเรียนรู้ และมันต้องเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่นานพอ คุณต้องอยู่จนมันซึมเข้าไปเป็นนิสัย มันถึงจะเปลี่ยนชีวิตได้จริง เพราะเราอยากมีชีวิตแบบเขาเราก็ต้องทำให้ได้แบบเขา แค่มาปรับนิดหน่อยให้มันไม่สูญเสียความเป็นเรา นี่แหละแก่นที่คุณตามหามาตลอด ไม่ใช่เทคนิคหรอก แต่คือตัวตนใหม่ของคุณเองต่างหาก ผมเจอคนมากมายที่ผมเคยสอนเขาฟรีๆ เพราะคิดว่าอย่างน้อยมันอาจทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น แต่เชื่อไหมครับว่าเปอร์เซ็นต์สำเร็จน้อยจนน่าตกใจ เพราะเขาไม่ได้เอาความหวังตั้งไว้ที่ตัวเขาเอง เขาจะเอาความหวังตั้งไว้ที่เรา ถ้าไม่สำเร็จหรือเธอนั่นแหละสอนฉันไม่ดี มองกลับกันทั้งที่เทคนิคเดียวกัน คนจ่ายตังค์และตั้งใจเรียนชีวิตโตไปไหนต่อไหนแล้ว ไม่ใช่เพราะผมเก่ง แต่เพราะเขาตัดสินใจว่าจะโตให้ได้ และเขาเอาทุกอย่างไปลงมือทำจริงๆ ผมก็ถ่ายทอดมากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้เหมือนกันนี่แหละ แต่คนรับเขาตัดสินใจมาแล้ว ว่าสิ่งที่เขาเสียเงินเรียนไปมันต้องคุ้มค่า เขาจะมากอบโกยความรู้ให้มากที่สุด กอบโกยความคิดผมให้มากที่สุด กอบโกยการวางแผนของผมให้มากที่สุด เก็บหมดเก็บทุกคำเก็บทุกมุมมอง เก็บทุกนิสัย เอาไปใช้จนชีวิตเขาเปลี่ยนแบบเห็นได้ชัด และเพื่อที่ตัวเขาเองต้องอยู่ด้วยตัวเองให้ได้ ผมมาตกผลึกว่า ไม่ว่าเราจะอยากหยิบยื่นของที่ดีที่สุดให้แค่ไหน ถ้าคนรับเขาไม่ได้ตัดสินใจที่จะตั้งใจเรียนรู้ เพื่อให้ชีวิตเขาเองได้เปลี่ยนด้วยตัวเองจริงๆ แม่งไม่มีค่าอะไรเลยครับ เพราะเขาจะมองไม่เห็นสิ่งที่ผมจะสื่อออกไป ความคิดของผมการวางแผนของผม การวางแผนการเงินการดีลกับจิตใจ หรือแม้กระทั่งวินัยของผมที่สอนลงในคอร์ส ทุกอย่างมีเหตุมีผลหมด แต่ถ้าคนรับพร้อม ต่อให้ให้ของธรรมดาธรรมดา เขาก็เอาไปโตต่อได้ คุณเองก็เหมือนกัน บางอย่างตรงจริตคุณ บางอย่างไม่ตรง ไม่เป็นไร แต่ผมขอว่าให้คุณแกล้งลงมือทำตามทุกอย่าง 21 วัน แบบไม่ต้องสงสัยไปก่อน ชีวิตคุณจะกระโดดไปอีกระดับ แบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน แต่นั่นไม่ใช่เพราะผมเก่ง แต่เป็นเพราะคุณจะได้ลองทำแบบที่ผมทำแล้วสำเร็จ ทำต่อไปเรื่อยๆ คุณจะค่อยๆรู้ว่าสิ่งไหนมันทำให้คุณไปต่อ สิ่งไหนคุณต้องปรับ เหมือนมีไกด์พาไปในที่ที่เราไม่เคยไป ถ้าเราไปเองไม่ใช่ไปไม่ได้ แต่งมไปเหอะกว่าจะเจอทางเสียเวลาชิบ ผมไม่ใช่คนเก่งทุกทางผมแค่ชำนาญในเส้นทางนี้ ผมไม่การันตีว่าคุณจะประสบความสำเร็จ แต่ผมมั่นใจว่าผมเป็นไกด์ที่ดี และจะไม่พาคุณไปผิดทางไม่เสียเวลาแน่นอน ขอแค่คุณมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเดินไปข้างหน้าก็พอ คอร์ส 21 วันเปลี่ยนวินัยให้เป็นนิสัย ผมทำมันขึ้นมาเพราะอยากเห็นคนที่ตั้งใจ ได้มีโอกาสก้าวข้ามเวอร์ชั่นเดิมของตัวเองให้ได้จริงๆ แบบที่ผมเคยผ่านมาก่อน ไม่ใช่เพราะเรื่องเงินผมหาได้มากแล้ว ไม่ได้ลำบากอะไร แต่ผมอยากตอบตัวเองว่าผมทำอะไรคืนให้สังคมได้บ้าง ความรู้สิ่งที่ผมมีมันเป็นประโยชน์กับคนอื่นมากมายได้ไหม ผู้คนจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยสิ่งที่ผมให้ได้ไหม ในวันข้างหน้าผมอยากให้ความรู้นี้ ไปถึงคนที่พร้อมเปลี่ยนจริงๆ เท่านั้น คนที่ตั้งใจอยากเปลี่ยนชีวิตตัวเองจริงๆ ให้เขาได้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้แบบผม คนไม่ตั้งใจ ผมพูดตรงๆเลยครับว่าอย่าเสียเงินเลยเสียเวลาด้วย แต่ถ้าคุณอ่านมาถึงตรงนี้ และรู้สึกว่าแม่งใช่เลยนี่แหละกู พร้อมลงมือพร้อมตั้งใจพร้อมเปลี่ยนจริงแล้ว ผมมีข้อแม้เดียว ทุกอย่างที่ผมสอนคุณต้องทำทันที ไม่เลือกทำ ไม่เอาแต่ที่ชอบ แต่ทำทั้งหมด แล้วคุณจะได้เห็นว่า ชีวิตมันเปลี่ยนได้เมื่อคุณลงมือทำจริงๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับพวกเราชีวิตเหมือนกราฟด้วยนะครับ สวัสดีครับ